เข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มตัว เพื่อเป็นการต้อนรับสมาชิกประชาคมอาเซียน โรงเรียนบ้านนาแหลม ขอนำท่านเข้าสู่บรรยากาศประชาคมอาเซียน ด้วยจินตลีลาประกอบเพลงสวัสดีอาเซียน ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ ณ บัดนี้
Year 2559, Thailand for the ASEAN Community Infrastructure. Welcome the members of ASEAN Ban Na Laem School. I brought you into the atmosphere of ASEAN's romantic style which music composed. Hello ASEAN. I invite you to watch it now.